ซื้อสีอะไรดีตอน
รีโนเวทบ้านทาสียังไงไม่ให้มีกลิ่น
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมคุณหนุ่มคุณหมีตามเคยครับและวันนี้เรามีแขกรับเชิญคุณแปมครับกูรูสีจากนิปปอนเพ
สวัสดีค่ะ
น ยังไงครับคุณหมีวันนี้
ช่วงนี้ครับก็หลายๆคนก็อยากทำบ้านรีโนเวทบ้านเพราะมันหมดหน้าฝนแล้ว
อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็แต่ว่าการที่จะทำบ้านรีโนเวทบ้านทาสีบ้านเนี่ยหลายๆคนก็กลัวว่ามันจะมีกลิ่นทำให้มัน
อืม
การทำบ้านให้มันสวยอ่ะมันไม่สนุก
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วครับสีมันไม่ได้มีกลิ่นทุกตัว
อืม
อืม
และทุกวันนี้ผู้ผลิตสีเองเนี่ยเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ที่กลิ่นอ่อนหรือไม่มีกลิ่นฉุนเนี่ยออกมาในตลาดเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
วันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้มากับคุณแปมนะฮะจากนิปปอนเพนท์นะกูรูจากนิปปอนเพนท์ของเราจะมาเล่านะมาแอบขายของของนิปปอนนิดนึงว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราอยากทำบ้านให้มันไม่มีกลิ่นเนี่ยผลิตภัณฑ์ของนิปปอนเพนท์มันมีตัวไหนที่
อืม
match กับงานนี้บ้าง
อืมตอบโจทย์นะแม่ฟังมา
อ่
อ่า
ถึงขนาดนี้แล้วอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังคุณแปมเล่านะครับฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานชื่อสีอะไรดีด้วยนะครับ
า
รีโนเวทเนี่ยมันมีหลายส่วนนะคุณแปม
ใช่ค่ะรีโนเวทเนี่ยจริงๆในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็โอ้โหมีทั้งผนังเนอะไม่ว่าจะเป็นรั้วเหล็กเนอะขอบหน้าต่างรวมไปถึงพวกอ่าดาดฟ้า
อืม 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 อืม
อ่าก็คือมีหลายๆพื้นที่เลย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวปูนไม้เหล็กใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีผลิตภัณฑ์เนี่ยที่สามารถอ่าตอบโจทย์หนึ่งคือตอบโจทย์ในเรื่องของงานรีโนเวทซึ่งจะเน้นแน่นอนว่าจะต้องไม่มีกลิ่น
อืม
สองค่ะเน้นในเรื่องของความหลากหลายของพื้นผิวค่ะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยโอ้โหค่าใช้จ่ายบานปลายค่ะ
อืม อืม
อ่าพอแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพ
อืม
ด้วยเริ่มจากผนัง
อืม
ผนังปูน
ดีไหมคะ ผนังปูน
บ้านยังไงก็บ้านคนไทยก็คือผนังปูน
ใช่บ้านคนไทยยังคงเป็นผนังปูนค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพออ่าถ้าเป็นภายในแล้วหรือเป็นภายนอกก็ได้ค่ะว่างานรีโนเวทเนี่ยบางครั้งอย่างที่อ่าทางคุณหมีได้บอกไปเนาะว่าเราไม่สามารถที่จะย้ายออกได้ค่ะบางทีเราต้องปิดพื้นที่หนึ่งห้องนี้เอาไว้รีโนเวทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทางนิปปอนเพนท์ของเราค่ะก็มีผลิตภัณฑ์แนะนำเนาะที่เป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นอันดับแรกเลยตามระบบสีเริ่มจากรองพื้นค่ะ
ครับ
รองพื้นที่เป็นสูตรน้ำแล้วก็กลิ่นอ่อนเหมาะสำหรับงานรีโนเวทหรือว่าอ่าเหมาะสำหรับงานรีโนเวทค่ะนั่นก็คือที่อาจจะแนะนำก็คือ Nippon Paint Quick Coat
อืม
ควิกโค้ด
ค่ะใช่ซึ่ง Quick Coat ของเราค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยเป็นรองพื้นอเนกประสงค์ค่ะใช้ได้ทั้งปูนสดปูนใหม่แล้วก็ปูนเก่าใช่เพราะอันนี้จะเรียกว่าตอบโจทย์กับงานใน
อืม
บ้านของเราได้อย่างแน่นอนงานรีโนเวทกลิ่นอ่อนได้อย่างแน่นอน
คือคือเราซื้อตัวนี้มาครับทารองพื้นเนี่ยภายใน
อืม
ค่ะ
ได้
ภายในภายนอกได้หมดเลย
ภายนอก
โอ้ได้ถึงไหนเนาะ
ได้
ใช่ค่ะ
แล้วสมมุติว่า อ่ะพูดง่ายๆคือเรารีโนเวทครั้งทีเนี่ยเรามีทั้งส่วนต่อเติม
อืม
ใหม่แล้วก็ทาบ้านเก่า
อืม
รองพื้นตัวนี้ใช้ได้ทั้งส่วนใหม่และส่วนเก่าเลย
ใช่สามารถทาได้ทั้งส่วนใหม่แล้วก็ส่วนเก่าเลยค่ะอย่างที่บอกว่าปูนสดปูนใหม่ปูนเก่า Quick Coat ของเราเอาอยู่แน่นอนค่ะ
อ่าที่เรียกว่าปูนสดนี่คือกี่วันนะปูนสด
ก็คือ
ปูนสดเนี่ยลักษณะก็คือตั้งแต่สามถึงห้าวันก็คือปูนเนี่ยเขาเริ่มแข็งตัวที่จะทาสีได้แหละแต่ว่ายังมีความชื้นเหลืออยู่เราจะเรียกว่าปูนสดหรือว่าปูนที่อายุต่ำกว่ายี่สิบแปดวัน
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ารองพื้นตัวเนี้ย Quick Coat เนี่ย
อืม
มันคือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ารองพื้นอเนกประสงค์สูตรน้ำถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แปลว่าอเนกประสงค์ยังไงบ้างอเนกประสงค์ปูนอเนกประสงค์เนาะก็คือใช้ทั้งปูนเก่าใช้ทั้งปูนใหม่
ใช่
อืม
นะครับใช้ทั้งปูนสด
แล้วก็ปูนสดด้วยใช่ค่ะ
และเป็นสูตรน้ำคือกลิ่นอ่อน
อืม
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นระหว่างทำงานเนี่ย
ครับ
คนที่อยู่ในบ้านหรือแม้กระทั่งช่างสีเองเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีกลิ่นรบกวนค่ะเพราะว่าของเราเป็นสูตร low วี โอ ซี
อืม
สารระเหยต่ำนั่นเองค่ะ
แล้วสีทับหน้าล่ะครับอยากให้กลิ่นอ่อน
สีทับหน้าที่เป็นกลิ่นอ่อนเลยจริงๆเรียกว่าแทบจะไม่มีกลิ่นเลยดีกว่าตั้งแต่เปิดฝากระป๋องค่ะก็คือตัว
อ่า
Nippon Paint Air Care นั่นเอง
เอาจมูกลงไปดมได้ไหม
ได้เลยค่ะเพราะว่าเราอะค่ะมีการันตีจากมาตรฐานระดับโลกเลยอย่าง Greenguard Gold นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเขาจะรับรองในเรื่องของความปลอดภัยและเรื่อง
ครับ
อืมอืม
กลิ่นใช่ค่ะก็คือตั้งแต่เปิดฝามาเนี่ยไม่ได้กลิ่นแน่นอนระหว่างทาไปก็ไม่ได้กลิ่นและหลังจากที่ย้ายเข้าไปก็ไม่ได้กลิ่นแน่นอนค่ะ
แล้วกินได้ไหม
กลิ่นไม่ได้ค่ะ ติดอย่างเดียวเลยค่ะถ้า
ก็คือตัวพูดง่ายๆคือสินค้าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลย
ปลอดกลิ่นแล้วก็มีเรื่อง
ปลอดกลิ่นปลอดภัยด้วยค่ะปลอดภัยเพราะว่าไม่มีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัย
อืม
ครับ
และยังมีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียก็คือตอบโจทย์เลยเพราะว่าช่วงนี้โอ้เดี๋ยวนี้โรครุม
อ่า
อืม
เร้าเยอะเหลือเกินใช่ค่ะก็มั่นใจได้เลยว่านอกจากอากาศจะสะอาดแล้วเนี่ยสุขภาพของเราก็ยังจะปลอดภัย
เยอะมาก อืม
จากเชื้อโรคไวรัสพวกนี้ด้วย
เคยดูโฆษณาเขาบอกว่าใครไม่แคร์นิปปอนแอร์แคร์
ใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งตัวนี้ทาภายใน
ทาภายในอย่างเดียวค่ะ
แล้วภายนอกอะครับ
ถ้าภายนอกเนี่ยจะแนะนำเป็นตัว Nippon Paint Weatherboard นะคะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นเกรด Ultra Premium ทนทานกว่า สิบห้า ปีบวกเลยนะคะ ทนทานในเรื่องของการทนคราบด่างคราบเกลือค่ะ แถมยังช่วยมีส่วนช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน เพราะว่าเขามีคุณสมบัติในการสะท้อนความร้อนค่ะ
อืม
เมื่อสะท้อนความร้อนออกไปจากตัวบ้านแล้วอะค่ะ ความร้อนที่อยู่ในบ้านก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดพลังงาน อย่างเช่นถ้าเราเปิดแอร์เมื่อก่อนโอ้เราต้องแบบเร่งแอร์ให้ต่ำที่สุดเพื่อให้ห้องของเราเย็น แต่ว่าพออันนี้ค่ะมันไม่มีความร้อนสะสม เปิดแอร์แป๊บเดียวไม่ต้องเร่งแอร์ขนาดนั้นก็ห้องก็เย็นแล้วค่ะ
อืม อืม อืมประหยัดไฟไปได้
ประหยัดไฟด้วย
เข้าใจว่าตัวนี้เป็น สูตรน้ำ
สูตรน้ำถูกต้องค่ะ
กลิ่นอ่อน
กลิ่นอ่อนเหมือนกัน
แต่ถ้าอย่างนี้เอามาชนกันล่ะเวเทอร์บอลเอามาทาภายในมันจะ
จริงๆแล้วเนี่ยสีทาภายนอกเนี่ยเราทาภายในได้ค่ะแต่สีทาภายในทาภายนอกไม่ได้เหตุผลคือทาภายนอกเนี่ยสีทาภายนอกมีคุณสมบัติที่ครอบคลุมทั้งภายนอกและภายในอย่างเช่นในเรื่องของการทนทานสภาวะอากาศ
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นภายในก็สามารถทาได้แต่ภายสีทาภายในอะค่ะมันไม่มีคุณสมบัติพวก
อืม
ทนฝนทนแดดพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราทาไปเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพได้
อืม
แต่จะให้ดีที่สุดเลยค่ะเราใช้ตามที่เราแนะนำดีกว่าอย่างเช่นถ้าเป็นสีภายนอกให้ใช้สีภายนอกถ้าเป็นทาภายในให้ใช้สีทาภายในเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุด
อืม
ค่ะ
อืม
คือคือ อาจจะเสริมอย่างนี้ว่า เพราะว่าสีทาภายในมันมีฟังก์ชันเรื่องการเชื้อโรคอะไรต่างๆที่ที่สีทาภายนอกไม่มี
ใช่ใช่ ไม่มีเหมือนกัน
กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าสีทาภายนอกถึงแม้จะกลิ่นอ่อนแต่สีแอร์แคร์ ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
คือคือคือมันอ่อนกับไม่มีกลิ่นนี่มันต่างกัน
ต่างกันต่างกันใช่ค่ะ
มันต่างกัน
แล้วยังมีคุณสมบัติฟอกอากาศด้วยคุณมี
ถูกไหมฮะ
ใช่แอร์แคร์ถูกต้องค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวจริงๆจะเอาสีเวเทอร์บอลมาทาภายในก็ทาได้แต่ว่า กลิ่นก็จะไม่อ่อนสุดๆเท่ากับถ้าเราจะเอาแอร์แคร์มาทา
ใช่ แอร์แคร์ใช่ยังไม่มี
อืม
ใช่ไหมครับ
คุณสมบัติพวกฟอกอากาศค่ะหรือพวกยับยั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรียพวกนี้ด้วยก็จะหายไป
อ่า
อืม
ครับ
ค่ะ
ภายในบ้านนะครับนอกจากผนังปูนนะมันจะมีวัสดุอื่นเช่นบัว
อืม
บางทีบัวก็เป็นบัวไม้
อืม บัว พี วี ซ
บัว พี วีซี
ี
ดีหรือไม่ก็ทำจากวัสดุอื่นๆเนาะทดแทนอื่น
อื่นๆใช่ อ่านอกเหนือจากพื้นผิวปูนแล้วอะค่ะเราก็ยังมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจาก Nippon Paint เลยนะคะตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติค่อนข้างเยอะมากและโดดเด่นมากๆนั่นก็คือตัว
ๆครับ
Nippon Paint Hydro All in One ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ
ครับ
two in one ค่ะก็คือรองพื้นผสมทับหน้าในตัว
อืม
สามารถทาได้พื้นผิวที่หลากหลายมากๆค่ะ
อืม
ครับ
นอกจากงานปูนแล้วค่ะพวกเหล็กต่างๆ
ครับ
อ๋อเหล็กได้ด้วย
เหล็กกัลวาไนซ์เหล็ก พี วี ซี นะคะก็สามารถทาได้
ทาเหล็กได้
ทาไม้ได้ด้วยค่ะ
ทาไม้ได้
ใช่
ประตูหน้าต่าง
ทาได้หมดอลูมิเนียมพวกนี้ทาได้หมด
อืม
ไม่ลอกเหรอครับอลูมิเนียม
เลยค่ะ ไม่ลอกล่อนค่ะต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะของเราพัฒนามาเพื่อเสริมการยึดเกาะค่ะรวมไปถึงค่ะตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยทุกคนกังวลว่าถ้าเราเอาสูตรน้ำมาทาบนเหล็กเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดสนิมแน่ๆเลย
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าตัว Nippon Paint Hydro All in One ของเราค่ะมีส่วนผสมที่ป้องกันไม่ให้เกิดสนิมแม้กระทั่งว่าตัวของเขาเองจะเป็นน้ำนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นสำคัญเลยของตัวนี้ค่ะว่ามั่นใจได้เลยว่าถ้าเอาสูตรน้ำโดยเฉพาะตัว
ครับ
Nippon Paint Hydro All in One เนี่ยไปทาบนรั้วเหล็กหรือว่าขอบหน้าต่างเหล็กขอบประตูเหล็กต่างๆแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะเกิดสนิมแน่นอนค่ะ
ทาได้หลากหลายพื้นผิวมาก
ครับ
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆคือว่าหน้าต่างประตู
อืม
อืม
ที่เป็นไม้หรือเป็นเหล็กเหล็กดัดนะครับบัว
อืม อืม
ต่างๆ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ Nippon Paint Hydro All in One
ใช่ จบเลย
All in one เลย
ใช่
ไอ้คำว่า All in One เนี่ยคือมันไม่ต้องรองพื้นถูกไหม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาเป็นทั้งรองพื้นและทับหน้าในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหล็กดัดมันมีสนิมอยู่อย่างเงี้ย มันก็ต้องขัดนะ มันไม่ใช่ทาเข้าไปเลยอ่า
ใช่ถูกต้องค่ะก็คือถ้ามีสนิมอยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้ขัดก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะค่อยค่อยทาตัวตัวนี้ลงไป
อืม แต่ฟังฟังดูแล้วมันเหมือนกับเอ่อเป็นงานที่แบบ ดี ไอ วาย หรือพวกงานคอนโดงานบ้านที่เออซื้ออย่างเดียวเลยจบทาได้ทุกอย่างเพราะว่าปูนเหล็กไม้มันทาได้หมดเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับ
อืม
เพียง
เราเน้นความหลากหลายใช่ค่ะ
ครับ เพียงแค่ว่าเหตุผลที่เราไม่ใช้ตัว Hydro All in One อะทาผนังปูนไปเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่าคือน้องเขาอาจจะราคาสูงกว่าสีทั่วไป
อืมน้องราคาสูงโอเค
นิดนึง ราคาเขาจะสูงกว่านิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้
อืม
costing มันได้ด้วย แล้วก็เพื่อให้ได้คุณสมบัติเรื่องการกันไวรัส
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วก็กลิ่นอ่อนด้วย แล้วก็เลยไปใช้ Air Care กับภา
อ่า
ค่ะ
ยในอ่ะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่
อืม
ทาได้หลากหลายพื้นผิว และไม่มีกลิ่นและใช้งานง่ายโดยที่ไม่ต้องรองพื้น
อืม
ถูกต้องค่ะ
อืม
ครับ
เรียกว่าใช้งานง่ายมากๆค่ะตัวนี้
แล้วก็มันจะมีจุดรีโนเวทอีกจุดหนึ่งที่
อืม
ที่บ้านบางบ้านนี่อาจจะต้องทำก็คือดาดฟ้า
อืม
หลังคา หรือระเบียงที่เกิดน้ำรั่วซึม
อ่า
อืม
ค่ะจริงๆแล้วทุกบ้านเลยเนาะก็จะมีดาดฟ้ามีระเบียงแน่นอนค่ะทาง
ยังไงฮะ
Nippon Paint ของเราเองนะคะเราก็มีตัวสีอะคริลิกกันซึมเหมือนกัน
อืม
นะคะเรามีทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันเลยค่ะรุ่นแรกค่ะนั่นก็คือตัว
อ่า
Nippon Paint Roof Seal
อืม
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะก็คือจะเป็น
อืม
อ่า
เกรดห้าปีเป็นส่วนผสมของตัวกาวอะคริลิกเนาะมีความทนทานแล้วก็สามารถยืดหยุ่นสูงค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าในปีนี้ค่ะเรามีออกอีกซีรีส์หนึ่งออกมาค่ะอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ
อืม
Nippon Paint พี ยู Hybrid
อ่า
Roof Seal พี
ครับ
ยู Hybrid นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้จะมีส่วนผสมของ พี ยู ลงไปด้วยค่ะผสมกับกาวอะคริลิกถามว่าดียังไง
อืม
พี ยู ค่ะจะให้ความทนทานได้เหนือกว่ากาวอะคริลิกค่ะเพราะฉะนั้นพอตัว
อืม
Roof Seal พี ยู Hybrid เนี่ยมีการผสมกันน่ะมั่นใจได้เลยว่าความทนทานสูงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนก็จะเป็นตัวทนทานแปดปีเลยนะคะ
โอ้โห
ใช่แล้วก็ยืดหยุ่นได้สูงกว่าด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถเลือกได้เลยทีนี้ปังอยากจะแนะนำว่า
อืม
ถ้าเป็นตัวดาดฟ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นดาดฟ้าอาคารเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นตึกอาคารพาณิชย์หรือแม้กระทั่งบ้านของเราเองเนี่ยจริงๆก็เพื่อความทนทานสูงสุดเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว
ครับ
Nippon Paint Roof Seal พี ยู Hybrid ได้เลยค่ะ
เขามีคำพูดในในวงการว่าแช่น้ำได้แช่น้ำไม่ได้อะไรมันนี้มันยังไงอะครับ
อืม
เราเรียกว่าทนการขังน้ำดีกว่าค่ะเนื่องจากมันเป็นระเบียงเนาะเป็นดาดฟ้าก็จะมีน้ำเนี่ยฝนลาฝนตกก็จะมีการขังตัวของน้ำค่ะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสีที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทนต่อน้ำพวกนี้ค่ะก็จะเกิดการลอกล่อนเมื่อฟิล์มสีลอกล่อนค่ะก็จะทำให้เกิดการรั่วของตัว ดาดฟ้าลงมาหรือเราจะเห็นว่าเพดานของเรามีรอยรั่วพวกนี้นะคะซึ่งตัวนี้ของเราค่ะมั่นใจได้เลยเพราะว่าเราผ่านการทดสอบในเรื่องของการขังน้ำทนการขังน้ำได้อย่างแน่นอนค่ะ
มันต่างกันไหมฮะการขังน้ำของ Roof Seal ธรรมดากับ Roof Seal พี ยู Hybrid
ในส่วนของการทนการขังน้ำของตัว Roof Seal ของเรานะคะก็คือถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยจะทนการขังน้ำได้อยู่ถึงเก้าสิบวันก็คือสามเดือนเลย
อ่า อืม
อืม
จริงๆก็เรียกได้ว่าทนการขัง
ครับ
มากแล้ว
น้ำตลอดหน้าฝนนะคะแต่ถ้าเป็นตัว
อ่า
Roof Seal พี ยู Hybrid แล้วค่ะสามารถทนการขังน้ำได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม
ครับ
นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้คือเราอ่ะก็ไม่ได้อยากให้เขาเอามา แช่น้ำทิ้งไว้แล้วค่ะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยยืดอายุเพื่อให้ลูกบ้านหรือว่าช่างสีเนี่ยมีเวลาในการที่จะซ่อมแซมมากขึ้นเนาะอ่ะเราก็เลยเพิ่มอายุการทนทานออกมาค่ะ
อืม
ครับคือไม่ได้ออกแบบมาไว้ให้ทาบ่อเลี้ยงปลานะ
ไม่ได้เลยใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่ามันมันทำงานที่ขังน้ำได้
ใช่ค่ะทนถูกต้องค่ะ
ตามนั้น ครับ แล้วสองตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นวันนี้เราพูดถึงรีโนเวทไม่ให้มีกลิ่น สินค้าพวก Roof Seal ไม่มีกลิ่นถูกไหมฮะ
ไม่มีกลิ่นค่ะต้องบอกว่าจริงๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นสูตรน้ำของทาง Nippon Paint ของเราค่ะจะเป็นสูตรที่เรียกว่ากลิ่นอ่อนทุกตัวเลยก็คือทำงานง่ายมากๆไม่มีกลิ่นรบกวนต่อช่างทาสีเองหรือว่าเจ้าของบ้านเองด้วยอันนี้มั่นใจได้เลยค่ะ
อืม
ยกเว้นแต่ตัว Nippon Paint Air Care ค่ะที่ไม่มีกลิ่นฉุนเลย
โอ้
ถ้าเราอยากซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อรีโนเวทบ้านไม่ให้มีกลิ่นต้องซื้อที่ไหนคุณนนท์
อืม ครับก็อย่างที่คุณแปมเล่าให้ฟังนะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีสีของนิปปอนนี่ไปไกลมากตัวไม่กลิ่นเพียบเลยดังนั้นสินค้าที่คุณแปมแนะนำพวกเราในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรองพื้น Quick Coat Primer นะครับนิปปอน Hydro All in One ที่ทาได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเหล็กปูนไม้โอ้โห
ปูนเหล็กปูนไม้ใช่ค่ะกัลวาไนซ์
แล้วก็รวมไปถึงเนี่ย
พี วี ซี ได้หมด เลย
แอร์แคร์อะไรต่างๆก็หาซื้อได้ที่โฮมเพนทุกสาขาแล้วก็ในราคาขายส่งตั้งแต่แผงแรกครับแล้วก็สามารถติดต่อพวกเราได้ในช่องทางที่โชว์นะครับส่งด่วนได้ทั่วประเทศ
ขอบคุณคุณแปมมากนะครับแล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย